ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข225 จากนครสวรรค์ไปจังหวัดชัยภูมิครับ บรรยากาศในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ผ่านตัวอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ ถนนในช่วงนี้จะเป็นเส้นทางขึ้นเขาความยาวประมาณ 5 กิโลเมตรครับ มาถึงจุดชมวิวเขาพังเหย ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 225 นี้ เราสามารถแวะจอดพักรถและชมบรรยากาศของทิวทัศน์ของพื้นป่าและแนวสันเขาของเขาพังเหย จุดชมวิวเขาพังเหย ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติไทรทอง อำเภอหนองบัวระเว จังหวัดชัยภูมิ ริมทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 225 ชัยภูมิ-นครสวรรค์ ประมาณหลักกิโลเมตรที่ 70 เป็นจุดที่สามารถแวะจอดพักรถชมทิวทัศน์ของพื้นป่าและแนวสันเขาของเขาพังเหย เมื่อมองลงไปเบื้องล่างจะเห็นพื้นที่ราบของอำเภอภักดีชุมพล จังหวัดชัยภูมิ เป็นแนวกว้างสุดสายตา บรรยากาศในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์ ที่นี่บรรยากาศดี มีความสวยงามตามฤดูกาลครับ และในยามเย็นสามารถชมพระอาทิตย์ก่อนลับเหลี่ยมแนวเขาที่สวยงามครับ